สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบแสงไฟฉายแนว Tactical OLIGHT WARRIOR MINI ไฟฉาย Tactical ที่เล็กกระทัดรัด แถมสวยด้วย เดี๋ยวมาลองดูครับ สวิตช์ขณะที่อยู่ในโหมด Default Mode นะครับ กดเต็มจะขึ้นเทอร์โบ ถ้ากดเต็มจะขึ้นเทอร์โบ สวิตช์จะมีสองระดับเหมือนชัตเตอร์กล้อง ถ้ากดเบาๆ จะเป็นแสงล่าสุด แต่ถ้ากดเต็มเข้าไปจะเป็นแสงเทอร์โบครับ ระดับแสง หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมน แสงกลมกว้าง ครอบคลุมพื้นที่ได้ดี นี่ปิดแสงครับ เห็นไหมครับ ครอบคลุมพื้นที่ได้ดี ระยะหลังบ้านประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แสงเหมือนจะไปไม่ถึงนะครับ แต่ครอบคลุมตรงแนวกว้างตรงหน้าได้ดีมาก ส่องปลายเสา tower เห็น เห็นพอเห็นครับ แต่ไม่ชัดเหมือนไฟฉายแนวพุ่ง แต่ก็คุมต้นไม้พุ่มไม้ที่อยู่ข้างหน้าได้ดีปิดไฟ เปิดเทอร์โบ ครอบคลุมระยะแสงได้ดีเลยครับ เมื่อเทียบกับระดับหรือขนาดตัว